อืมจริงๆเราก็อยากจะให้เป็นในส่วนของของกินของอะไรแหละเออซึ่งนางก็บอกว่าอยากได้เครื่องตัดกิ่ง
ค่ะ เออ
เออเราก็รู้สึกว่า
ไปตอนตอนนั้นคือรู้สึกไง
ช็อก
อืม
ช็อกรู้สึกว่ามันใช่เวลาไหมตอนนั้นที่แบบว่านางเขียนกลับมา
อ่า
แล้วโอ๊ยแต่แล้ว แทนที่จะขออะไรที่มันแบบ เกี่ยวกับสุขภาพตัวเองก็ยังจะขออะไรเกี่ยวกับสวนอีก รักพืชพันธุ์
อืม
รักสวน รักป่า
ค่ะ
รักน้ำ รักซากุระมากกว่ารักตัวเองอีก
แล้วรักเราไหม
ก็เลยโพสต์ลงให้คนได้เห็น
อ่าฮะ อืม
แล้วจริงๆมันก็คือการระบายความในใจของเราเนี่ยแหละ เชื่อไหม
อ่าฮะ
ลงคลิปปุ๊บ ลูกไม่ต้องซื้อเลย
ทำไมอ่ะ
สปอนเซอร์ส่งให้ถึงเชียงใหม่สุดๆแถมเครื่องตัดหญ้าให้ด้วย
เข้าเลยเหรอ เออ จริงปะเนี่ย
เรื่องจริง ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
<laughs> อ่าฮะ
แต่ก็ต้องเชื่อ
อ่า
เป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน หายป่วยเลย
อ่าฮะ
คนอะไรป่วยสามวัน
อ่า
อืมติดโควิดอยู่สามวัน มันก็มี มันก็มีคนเข้ามาบ้างปะปลายแต่ก็เข้าออกเข้าออก
เออ
ตั้งแต่ตอนที่พี่บีหาให้ก็คือยังไม่ได้เริ่ม แต่ดันเป็นข่าวซะก่อนพอเป็นข่าวก็เหมือนได้คุยกันเรื่องข่าวอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าด้วยความที่ต่างคนต่างไม่ได้รู้จักกัน
อืม ค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นคนทำความรู้จักกับคนไม่ค่อยเก่งอะถ้าเกิดว่าแบบมาบอกว่าต้องเป็นแฟนนะอะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกเก่งๆ เราจะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เชื่อม
มันก็ เออ มันก็ มันก็ทำตัวไม่ถูกทั้งคู่ ก็เลยคิดกันว่าถ้าอย่างนั้นนะด้วยความที่ข่าวมันก็ยังไปต่อเนื่องตอนนั้นนะนะ
อ่าฮะ
ก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอะเริ่มจากการเป็นพี่น้องกันไปก่อนละกัน อย่าเพิ่งแบบไปบีบว่าเราต้องเป็นแฟนกันเลย
มางานนายเอ็นเป็นยังไงบ้างคะ
อยากจะให้เล่าถึงความแบบ ยากใช่ไหม
อ่าฮะความยาก
ยากของการมาใช่ไหม
อ่าฮะความพยายามของเรา
คือวันเนี้ย
อ่าฮะ
ชุดน่ะมันแอบเล็กไปนิดนึงนิดเดียว
ค่ะ อือหือ นิดเดียว
นิดเดียวเท่านั้น
มันเลยมีความหนักอกหนักใจเกิดขึ้น
ใช่ใช่มันเป็นการโกย
อ่าฮะ
เพราะว่าตรงนี้คือไม่สามารถไปไหนได้แล้ว เพราะลูดมาตั้งแต่เอวขึ้นมาแล้ว
แปดแน่
ตรงนี้มันก็เลยมีความแบบกองพะเนินนิดนึง
กองพะเนินนิดนึง
ใช่ แต่เราก็คิดว่าก็โอเค
อ่าฮะ
ก็เป็น feel แบบเสริมสร้างแคลเซียม
อ่าฮะ
เป็น feel แม่นม
เออ
อืม
ไม่ต้องแบบช่วยอะไรเสริมเลย
ไม่ต้อง
วิธีนี้ก็ช่วยได้
ใช
อ่าฮะแล้วดูแข็งแรงมากคือไม่ตอนเดินรู้สึกว่าผายผายอย่างนี้ไหมคะ
่ รู้สึกเย็น
รู้สึก <laughs> อ่าฮะ
รู้สึกเย็นเย็น เออ
ตอนใส่เขาว่ายังไงกันบ้างอ่ะแบบช่างชุดช่างอะไรเนี่ย
คือจริงๆอ่ะเราได้ชุดนี้มาซึ่งเราดีใจมากๆแล้วเพราะว่าแบบมันค่อนข้างทันด่วน
อ่าฮะ เออ
จริงๆเราเล็งไว้อีกชุดหนึ่งแต่ว่า
อ่าฮะ
ชุดนั้นเกิดปัญหา
เออ
ไม่สามารถใส่ได
เอ้อ
ก็เลยบอกอุ๊ย เราต้องหาด่วนแล้วเอาไงดีโชคดีมากได้ชุดนี้มา
ค่ะ
เราก็เลยเอามาก่อนพอเอามาเสร็จแค่ได้ก็คือดีใจแล้ว
อ่าฮะ อืม อืม
ลืมไป
ว่า
แขนเรามันไม่ใช่ feel ชะนีแบบตัวเล็ก
เออ
เราคือชะนีแขนใหญ่
อ่าฮะ
เราเลยมีความคับอกคับใจแล้วก็ตอนแรกใส่แล้วเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
ตอนแรกตัวนี้เป็นที่คล้องแขน
เออ อ่าฮะแต่ไม่ได้
เออ แต่อยู่อย่างนี้
แต่อย่างนี้ไม่ได้
เหมือนเออเหมือนแบบโพสตลอดห่อห่อมันดูไม่สง่าผ่าเผย
มันห่อห่อนิดนึง เออ อ่าฮะเผยเผย
เราเออเผย เราก็เลยได้ทำการเย็บ
<chuckles>
ดัดแปลง
เอาทำใหม่
โทรหาเจ้าของแบรนด์แก้ด่วนเลย
เออ เออ
ใช่ก็เลยได้มาเป็นชุดนี้
เพราะว่าเราไม่ได้มี choice ที่สามเตรียมไว้ด้วยถูกไหมก็เป็น choice นี้เท่านั้น
เราได้รับเกียรติจากแบรนด์เราก็จะพยายามใส่ชุดแบรนด์ให้ได้
เออ
ใช่ค่ะ
พอมาตอนนี้นี่คือสามารถหายใจได้โล่งไหมคะ
ก็เป็น feel เอ่อตอนนี้คือหายใจได้โล่งรู้สึกแขนเป็นอิสระมากขึ้น
เออ
ใช่แต่ว่าก็กองกองหน่อย
ยุบหนอพองหนอพองแบบว่าท้องพองป่องอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ท้องป่องไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่นมหมดแล้ว
ไม่ได้เลย
<laughs> ใช่ ตอนนี้ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ตับไตขึ้นมาอยู่ที่บริเวณหน้าอก
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เพื่องาน
ใช่
Nine Entertain Award
ใช่ ไม่มีคำว่าไม่ได้ ต้องได้และต้องเดี๋ยวนี
เออ ค่ะ อ่าเมื่อกี้บรรยากาศเดินพรมเป็นยังไงบ้างคะ
้ ใช่ น่ารักน่าประทับใจ จริง ๆ เหมือนจะไม่เคยเดิน นี่คือครั้งแรกนะ
หรอ
ใช่
อ่ะผมม่วงด้วยไง
พรมม่วง
อืม
แล้วก็คือเหนือสิ่งอื่นใดคือเจอดารา
ดารา
ใช่ ก็จะมีความกรี๊ดแล้วก็อุ๊ย
อ่า เออ
ได้เจอลูกพี่ชมพู่บ้าง
เออ
แล้วก็มีเจอน้องพิกซี่บ้างที่เลขาพยายามจะบอกว่าตัวเองหน้าตาคล้ายตลอดเวลาแต่เราก็จะพยายามบอกว่า
อ่า อ่า
อย่าไปว่าเขา
เออ
เออ
ติดเธอไม่ไหว
ไว้ เออก็จะ feel ติดฝนเออ
เออแต่เราก็ได้อยู่ มันเหมือนเป็นงาน meeting เนาะ
เป็น feel meeting เป็น feel พบปะคนที่เราแบบเคยเห็นแต่ในหน้าจอเช่นกัน
อ่าฮะ
นี่ไง
นายเอ็นนายเตเทนถ้าเกิดพูดถึงชื่อนี้นึกถึงอะไรคะ
อ่ะ นึกถึงข่าวบันเทิง
อืม
นึกถึงความแบบว่า ข่าวบันเทิงที่รับการันตีแล้วว่าจริงแท้แน่นอน
อ่า
เหมือน feel เดี๋ยวนี้เราแบบดูข่าวใช่ไหม
ค่ะ
มันมาแบบหลากหลายสำนักออนไลน์บ้างอะไรบ้างบางทีคนจะรู้สึกว่า
อ่าฮะ
โอ๊ยแล้วข่าวไหนคือข่าวจริง
อืม
อันไหนคือกรอง
อ่าฮะ
นี่แหละค่ะ Nine Entertain
อ่าแล้วเราไม่ได้มีค่ายมีสังกัดด้วยไง
ไม่ม
เอีอ
เออใช่จริงด้วย ก็คือทั่วฟ้าเมืองไทยนะวันเนี้ย
ทั่วฟ้าเมืองไทยใช่ช่องไหนก็มาหมด
เออ ใช่
อืมรู้สึกยังไงอ่ะ
นี่แหละ นี่แหละ โอกาสให้เราจะได้เจอกับนานา ดารานานา
อ่าฮะ
เออ
อ่าซึ่งเราก็เป็นดาราเหมือนกันนะรู้ใช่ป่ะ
แต่บ้าดารานิดหน่อย
<laughs> เอออ่ะแอบถามนิดหนึ่งละกันเรื่องคุณแม่ค่ะคุณแม่ป่วยก่อนหน้านี้
เออ ค่ะ ใช
แต่เรามีการ
่
request คุณแม่อยากได้อะไรนะในช่วงป่ว่ย
ใช ใช่ ก็คือว่าอืมจริงๆเราก็อยากจะให้เป็นในส่วนของของกินของอะไรแหละเออ
ค่ะ
ซึ่งนางก็บอกว่าอยากได้เครื่องตัดกิ่ง
เออ
เออ เราก็รู้สึกว่า
ช็อกไหมตอนตอนนั้นคุณรู้สึกไง
ช็อก
อืม
ช็อกรู้สึกว่ามันใช่เวลาไหมตอนนั้นที่แบบว่านางเขียนกลับมา
อ่า
แล้วโอ๊ยแต่แล้ว แทนที่จะขออะไรที่มันแบบ เกี่ยวกับสุขภาพตัวเอง ก็ยังจะขออะไรเกี่ยวกับสวนอีก
อ่า
ก็เลยมีความแบบโมโหเล็กน้อย แล้วก็มีความว่า
อ่าฮะ
โอ๊ยแต่มันก็มีความน่ารัก
อืม
ก็เลยโพสต์ลงให้คนได้เห็น
อ่าฮะ อืม
แล้วจริงๆมันก็คือการระบายความในใจของเราเนี่ยแหละ
หลายคนอยากรู้แล้วเราซื้อให้เขาไหม
เชื่อไหม
อ่าฮะ
ลงคลิปปุ๊บ ลูกไม่ต้องซื้อเลย
ทำไมอ่ะ
สปอนเซอร์ส่งให้ถึงเชียงใหม่
เข้าเลยเหรอ
สุดๆแถมเครื่องตัดหญ้าให้ด้วย
เออ จริงปะเนี่ย
เรื่องจริง ตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ
<laughs> อ่าฮะ อ่า
เป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน
แล้วคุณนายแม่เขาว่ายังไง
happy หายป่วยเลยคนอะไรป่วยสามวัน
อ่าฮะ อ่า
อืมติดโควิดอยู่สามวัน
ใช้งานหรือยังคะตัดต้นไม้นั้น
อ๋อตอนนี้ในช่วงของเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเหมือนจะใช้ไปบ้างละแต่ว่านางใช้แล้วก็มีบ่นนิดหน่อย
ค่ะ ทำไมฮะ
ใช้แล้วฝนตก
ฝนตก
คือนางตั้งใจอยากจะถ่ายรีวิวให้ลูก
อ่าฮะ
เมื่อไหร่ที่ตั้งกล้องและหยิบมาฝนจะตกช่วงนี้หน้าฝนไงเชียงใหม่ก็ฝนตกบ่อยหน่อยนางก็จะ
ก็มาเลย อ่าฮะ อ่า
feel มาฟ้องว่าวันนี้ถ่ายไม่ค่อยสวยวันหน้าขอเอาใหม่อ่า
อ่าฮะ ความแม่ของเราที่เรามีความรู้สึกว่าเป็นแบบนี้บ่อยๆไหมคะกับการที่แบบ
ประจำ
เอ อ
คือรักพืชพันธ์รักสวนรักป่ารักน้ำรักซากุระมากกว่ารักตัวเองอีก
อืมุ ค่ะ แล้วรักเราไหม รักเราไหม
รักลูกด้วย
อ่าฮะ
อาจจะน้อยกว่าสวนนิดหน่อย
<laughs> หรอ
อืมส่วนตัวลูกก็อยากให้แม่รักตัวเองมากๆก็เลยตีกันเรื่องนี้ประจำค่ะ
อ่าฮะ อืม เป็นประจำเลยเหมือนกันอ่า
ใช่
เจอคุณแจ็คกี้ต้องแอบถามเรื่องความรงความรักสักนิดหนึ่งละกัน
ได้ค่ะ
ตอนนี้คือยังไงครับมันสีชมพูหรือมันสีอะไรคะ
มันก็จะเป็น feel สีม่วง
ทำไมฮะ
พาสเทล
ทำไมฮะมันมัน
ดำไม่รู้
มันดูผ่านการใช้งานนะคะสีม่วง
จริงเหรอ
เออ
ก็เป็นสีอะไรเดีย สีใส
สีใสๆ
รอคนมาเติมเต็ม
หรอ มันโล่งๆโปร่งๆอย่างเงี้ยหรอ
ก็เหมือนนมตอนนี้แหละ
เออไม่ใช่นี่มันแน่นมันครับมันครับ
อ๋อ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 โอเคโอเคโอเคเออ
เออคนละอย่าง
ก็จะแบบใสๆแบ๊วๆรอคนมาเติมเต็ม
อ่ะฮะ
ใช
มัน่ไม่มีใครมาดามองค์ดำใจเลยเหรอฮะ
มันก็มีมันก็มีคนเข้ามาบ้างปะปลายแต่ก็เข้าออกเข้าออก
เออ หรอเขาเข้าก็ออกตลอดเลย
ใช่ ก็เข้าเข้าออกใช่บางทีเราก็เราก็เป็นคนออกมาเองบ้างเราก็เป็นคนทำให้เขาออกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ หรอ <laughs> เหรอเออเออ
อ๋อ นั่นแหละ
แล้วกับคนที่พระแม่บีเขาหาให้เนี่ยมันยังคงไปต่อได้หรือเปล่า
อืม ก็ไม่คือมันยังไม่ได้เริ่มเลย
อ่าฮะ
ใช่ตั้งแต่ตอนที่พี่บีหาให้ก็คือยังไม่ได้เริ่มแต่ดันเป็นข่าวซะก่อนพอเป็นข่าวก็เหมือนได้คุยกันเรื่องข่าวอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าด้วยความที่ต่างคนต่างไม่ได้รู้จักกันแล้วนี่ก็เป็นคนทำความรู้จักกับคนไม่ค่อยเก่งอะถ้าเกิดว่าแบบมาบอกว่าต้องเป็นแฟนนะอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเก่งๆเราจะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม ค่ะ อ๋อ อือฮึ อ่าฮะ มันไม่ได้เชื่อม
มันก็เออมันก็ มันก็ทำตัวไม่ถูกทั้งคู่ก็เลยคิดกันว่าถ้าอย่างนั้นนะด้วยความที่ข่าวมันก็ยังไปต่อเนื่องตอนนั้นนะนะก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอะเริ่มจากการเป็นพี่น้องกันไปก่อนละกันอย่าเพิ่งแบบไปบีบว่าเราต้องเป็นแฟนกันเลยใช่และหลังจากนั้นก็แยกกันไปใช้ชีวิต
อ่าฮะ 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 อ่าฮะ
ใช่เราก็ตามเราก็เริ่มจากการได้ตาม follow ไอ จี เขาเขาตาม follow ไอ จี เราแล้วก็ลองศึกษากันตามนั้นนะเหมือนแบบเหมือนคนรู้จักกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งมันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองแหละในอนาคต
อ่าฮะ อ่าฮะ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าแบบปิดใจแค่เฉพาะคนนี้หรือว่ารอเวลาเฉพาะคนนี้ถูกไหมถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆเพื่อมาศึกษาดูเราก็ยังคงเปิดรับ
ไม่ไม่ไม่ ใช่ใช่ตัวพี่เขาเองเหมือนกันถ้าเกิดว่าพี่เขาเจอใครก็แล้วแต่เราก็จะยินดี
เออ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  อ่าฮะ
ใช
แล้วยังเรายังคงอยู่ในวังวนสารวนเป็นลูกสาวของแม่บีอยู่ไหมอะแบบเนี้ย
่ เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าแค่ว่าตอนนี้แม่บีเขามีครรภ์ไง
อ่าฮะ มีคันไงเขาต้องดูแลตัวเองก่อนตอนนี้
เออเราก็ต้อง เขาต้องดูแลตัวเอง เราต้องให้เขาได้ดูแลตัวเองบ้างเออตอนนี้เพื่อให้ลูกออกมาอย่างแข็งแรง
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไอเรารอได้ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
เออเดี๋ยวจะลองหาหาเอาแถวๆนี้ซึ่งก็ไม่ค่อย work
ไม่ค่อย work เท่าไหร่
เออแบบอย่างเงี้ยก็เออเข้าเข้าออก
ช่างภาพช่างกล้องนี้ได้ไหม
พัก
พักนะ
ต้องพักหัวใจ
อ่า
ชั่วคราว
อ่า
ฮึบฮับเนี่ย
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ